ชาวยิวต้องการกษัตริย์ หีบพันธสัญญาตั้งอยู่ที่เมืองคีริยาทเยอาริมเป็นเวลา 20 ปี ประชาชนชาวยิวชาวอิสราเอลได้แต่สงสัยว่าทำไมพวกเขาไม่สามารถปราบพวกฟิลิสเตียให้สิ้นซากได้เสียที ซามูเอลบอกว่าเป็นเพราะความบาปของพวกเขาที่เก็บซ่อนรูปเคารพไว้ในบ้าน ซามูเอลขอให้พวกเขากลับใจจากความบาปและกำจัดพวกรูปเคารพเสีย พวกเขาก็ทำตาม แล้วพระเจ้าทรงประทานชัยชนะแก่อิสราเอล นับแต่นั้นมาชาวฟิลิสเตียไม่ได้มาโจมตีพวกเขาอีกเป็นเวลานาน ซามูเอลเป็นผู้นำประชาชนอย่างซื่อสัตย์ตลอดชีวิต เมื่อเขาอายุมากขึ้นก็แต่งตั้งลูกชายเป็นผู้วินิจฉัยแทน แต่ลูกชายของเขาเป็นคนไม่ดีเหมือนลูกๆของเอลี พวกเขาไม่ซื่อสัตย์และไม่ยุติธรรม ผู้นำชาวอิสราเอลจึงบอกซามูเอลว่า บัดนี้ท่านอายุมากแล้ว ไม่เหมาะที่จะเป็นผู้วินิจฉัยของเราต่อไป ลูกชายของท่านเองก็ไม่ได้เป็นคนดีเหมือนท่าน เราอยากให้ท่านหากษัตริย์มาปกครองเรา ประเทศอื่นมีกษัตริย์กันทั้งนั้น ทำไมเราไม่มีบ้างล่ะ ซามูเอลไม่ชอบความคิดนี้ เขาทูลถามพระเจ้าว่าควรทำอย่างไร พระเจ้าตรัสตอบว่า เดินหน้าต่อไปเถอะ จงให้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการ แต่เตือนเขาให้รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างถ้ามีกษัตริย์ปกครอง ซามูเอลยอมหากษัตริย์ให้ชาวอิสราเอล แต่บอกพวกเขาว่า แล้วพวกท่านจะเสียใจ กษัตริย์จะปกครองพวกท่าน และเอาเงินทอง พืชผลสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดของท่านไป รวมทั้งลูกชายลูกสาวด้วย พวกท่านจะเป็นเหมือนทาส ประชาชนไม่ยอมฟัง เราไม่สนใจหรอก เราต้องการกษัตริย์ ที่จะมาช่วยให้เรารบชนะศัตรูได้